พรรคเพื่อไทยจะเสนอกฎหมาย เปลี่ยนจากที่สาธารณประโยชน์เป็นโฉนดที่ดินเอาบ่ครับพี่น้อง นั่นคือท่านกิติรัตน์ ณ ระนองท่านรับผิดชอบเรื่องนี้เป็นคนคิดนโยบายเรื่องนี้ที่ทางพรรคเพื่อไทยจะเร่งออกโฉนดให้อย่างรวดเร็ว ทั่วประเทศทั้งหมดห้าสิบล้านไร่ครับพี่น้องครับ ที่สาธารณประโยชน์ที่ราชพัสดุที่สคหนึ่ง ที่หัวไร่ปลายนาที่พี่น้องรอโฉนดที่ดินพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลพี่น้องจะได้โฉนดอย่างรวดเร็วเอาบ่ครับพี่น้อง เอานะครับ และก็ส่วนคนที่ไม่มีที่ทำกินไม่มีที่ดินนะครับพรรคเพื่อไทยมีนโยบายคนไทยทุกคน เป็นเจ้าของประเทศต้องมีที่ดินที่ทำกินพรรคเพื่อไทยจะเอาที่ดินของรัฐที่ไม่ใช้ทำประโยชน์มาออกโฉนดที่ดินให้กับคนยากคนจนคนที่ไม่มีที่ดินเอาบ่ครับพี่น้อง ครับนั่นคือนโยบายหลักๆของพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลทำทันทีนะครับเรื่อง ยาบ้ายาเสพติดกัญชาเอาคืนไป เอาอนาคตลูกหลานกลับคืนมาครับพี่น้องครับ พรรคเพื่อไทยจะปราบแบบเด็ดขาดเต็มรูปแบบจับขังคุก และยึดเงินบ้านที่ดินทรัพย์สินมรดกยกเว้นเมียไม่ยึดครับพี่น้องครับ จะยึดทั้งหมดปราบเด็ดขาดเป็นวาระแห่งชาติ ส่วนลูกหลานของเราผู้เสพเป็นผู้ป่วย นำไปรักษาเข้าศูนย์บำบัดเพิ่มเงินงบประมาณศูนย์บำบัดดูแลลูกหลานของเราอย่างดีและสอนวิชาความรู้การค้าการขายให้ให้เป็นคนที่มีคุณภาพ และคืนสู่อ้อมกอดของคุณพ่อคุณแม่ได้เป็นคนที่มีคุณภาพหาเงินเป็นได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายได้ดูแลครอบครัวนั่นเป็นวาระแห่งชาติที่ทางพรรคเพื่อไทยต้องดูแลทุกคน ให้มีคุณภาพและลดความเหลื่อมล้ำให้เกิดความเสมอภาค ที่ทางพรรคเพื่อไทยต้องดูแล ให้เกิดความเสมอภาค